ศักดิ์นะครับเนาะกับไม้พยุงครับผมที่กองไว้ซื้อนะครับเนาะก็จะปลูกก็ครับผมทักทายคุณเจสังวัฒน์ด้วยจ้าพนนะคุณนวลจันทร์ทักทายจ้า นะครับเนาะทักทายด้วยจ้าพนวริกาขนมไทยทักทายหวานๆจ้าสันโหยน้องวริกาน้องวริกาไม่มีอะไรจากช่องวริกาไม่มีอะไรไม่มีอะไรน้องวริกาบอกไม่มีอะไรสั้นมีแต่อืมส่วนผมปลูกทุเรียนผมกินฮอตต้น <laughs> กินฮอตต้นครับผมทักทายได้จากคนมาขอบคุณหลายๆครับผมทักทายกันนะครับเนาะเพิ่มพลังบวกให้กันครับผมในยนะพาเราทักทายคุณสมสำรานนะครับเนาะพี่อ้อยคอยทักทายไผ่เนาะทักทายคุณสมสำรานเช่นเดียวกันนะครับเนาะแล้วก็ทักทายคุณไผ่อีกครับผมคุณ ผมที่มาเพิ่มพลังบวกให้กำลังแรงใจกันนะครับเนาะเปิดบ้านซ่าแน่นอนนึงเพื่อนๆกระทักมาหลังบ้านกันกินกังกินกังผมเฝ้าครับผมผมรีบไปปลูกยางนะครับว่าจะปลูกให้เสร็จครับตอนสมเฮ็ดดาวเฮียครับผมโอ้เนาะเว้ยเนาะเฮ็ดดาวเฮียจังไดเนาะบาทนี้พี่สมข่อยก็ได้ขอบคุณพี่สมนะครับเด้อที่มอบดวงดาวดวงใจมาเป็นกำลังแรงใจผมสวัสดีเด้อน้องลิลลี่สันเพิ่นมานะครับเนาะบ่น้อยใจเด้อครับผมบ่ทักผมก่อนก็ได้ทักน้องลี่ก่อนเขาก็บ่ได้ว่าเด้อครับผมขอบคุณหลายนะทักทายน้องลี่คนผมที่มาเพิ่มพลังบวกให้กำลังแรงใจกันนะครับเนาะเปิดบ้านซ่าแน่นอนนึงเพื่อนๆกระทักมาหลังบ้านกันกินกังกินกังผมเฝ้าครับผมผมรีบไปปลูกยางนะครับว่าจะปลูกให้เสร็จครับตอน <laughs> อาบอาบบนอ้อบัดเนี่ยคือจังลูกแมวนี่บอกครับบ่แม่นลูกแมว <laughs> ลูกหมาเพิ่นก็ได้ <laughs> ขอบคุณครับผมตกน้ำจ้าเอาซองหานะครับเนาะซองหาอ่าว่าเปิดบ้านบ่เนาะเปิดเครื่องครับผมตราบใดที่ยังอ่ารอตรวจสอบอยู่ครับผมก็ต้อง ทำหน้าที่ของเขาต่อไปครับผมพูดแล้วครับผมยุบแล้วเหลืองเบิดแล้วครับผมแต่ยังบ่ทัน แห้งเทื่อครับผมพี่จมได้กินทุเรียนมาเลย <laughs> นะครับน้องคอยกระบอกกันเลยดิคุณอนุสรณ์ทักทายจ้าทักทายจ้าคอยจีรับแบบนี้ครับผมสวัสดีด้วยจ้าสวัสดีด้วยจ้านายนาพาเราสาวคนสวัสดีด้วยจ้าคุณอาผมขอบคุณครับที่จับมือนะครับน้องจับมือคุณวันเพ็ญเนี่ยอืม คุณปานีทักทายเด้อจ้าฉันเพนว่าคุณอ้วนทักทายครับผมทักทายคุณปานีครับผมเอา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 เต้บอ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 พอมาเจอกันขอโทษเด้อค่ะที่ส่งพี่ส่งหยอกค่ะอาจารย์พุนมาครับผมเอาเจ้าเยี่ยมชมแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้กันตรงนี่เด้อครับผ่าจะได้กันเลยครับผมก็ไปเรื่อยๆครับผมตรงนี้ครับเนาะช่วงเวลาที่เรารอคอยอยู่นี่ก็หลายนะครับน้องทักทายสวัสดีนะจ๊ะเพิ่นมาขอบคุณหลายๆค่ะคุณปานีเข้ามานางรับครับผมขอบคุณครับผมทักทายให้กำลังแรงใจนะครับเนาะเดินทางปลอดภัยเด้อคุณปานีขันบ่เฝ้าไปของพี่อนทรนะครับน้องเข้ามาครับกระยอกพี่ไหนซื้อซื้อบ่ครับผมทักทายได้จ้ะน้องลาจ้าขอบคุณหลายๆครับพี่สมครับผมพี่อ้อยเคยมา พิจารณาครับผมทักทายด้วยจ้าสวัสดีของคุณไม่ได้เข้ามาเถอะแม่ <laughs> ห้องเปิ้นเสยเอาขอโทษจ้าแม่นเอาเยี่ยมชมแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้กันตรงนี่เด้อครับผ่าจะได้ก็ได้ครับผมก็ไปเรื่อยๆครับผมตรงนี้ครับเนาะช่วงเวลาที่เรารอคอยอยู่นี่ก็คุณนวลจันทร์ทักทายเด้อจ้าสวัสดีเด้อจ้าคุณปานี <laughs> ทักทายเด้อจ้าสวัสดีจ้าเพิ่นว่าคนในยนาคนสวยสันเอ้ยเนาะลอยละแม่ไหนคอยทักทายอืมส่วนผมปลูกทุเรียนผมกินฮอตต้น <laughs> ยินฮอดต้นครับผมทักทายได้จากเพิ่นมาขอบคุณหลายๆครับผมทักทายกันนะครับเนาะเพิ่มพลังบวกให้กันครับผมส่วงอยู่จ้าแม่สันเพิ่นมานะครับเนาะห่วยสร้างว่าแท้คุณนายนะพาเราสาวอุบลผมสวัสดีนะครับประสันอ่าคุณอ้วนครับผมทักทายคุณนายนะนะครับเนาะสวัสดีจ้าเห็นแม่บ่ล่ะโอ้ยห้องแม่แม่ปันอัน ละอ่อนน้อยนะครับเนาะเออทางเหนือเพิ่นว่าเด็กน้อยอืมคนอีสานเขาเขาบอกเด็กน้อยผู้หนาฮักผู้หนานะครับตลอด <laughs> มันมันยุบเลยเออมันเจียน เป็นจังไดเนาะคือกันละจ้ากำลังแรงใจจ้าว่าสันเพิ่นว่านะครับเนาะในยนาผาเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับผมที่มาเยี่ยมเยียนมาทักทายมาเป็นกำลังใจมาเพิ่มพลังบวกให้เขาขอบคุณครับขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่แวะมาครับผมยินดีจับไม้จับมือครับคุณนายนาบอกครับผม นายนานะครับเนาะ ฟังเพลงมวลๆเยี่ยมมากเลยจ้าเพิ่นว่านะครับน้องแมนบอกครับผมทักทายด้วยจ้าคุณสุบันจ้าก็ทักทายเพิ่มพลังบวกเป็นพลังใจให้กันในช่วงบ่ายๆครับเหมือนเดิมนะครับเนาะเขากับบ่มีอย่างไรครับผมมื้อนี้ก็มาเปิดอ่าบ้านเพื่อที่จะไปเด้อคุณนายนาผาเราแม่คุณดวงเดือนครับผมขอตัวจำศีลก่อนเด้อ โอ้สาธุได้จำศีลอีหลีในนี้สาธุ <laughs> ครับยินดีต้อนรับเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับผมที่แวะเวียนมาครับผมจำซื้อไว้ก่อน <laughs> จะได้ไปเยี่ยมไปเยียนทักทายด้วยจ้านายนาพาเราสาวอุบลแม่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 เห็นแม่หลายทักทายด้วยจ้าน้องหลาสังบ้านดสันเพิ่นมานะครับเนาะได้ละไปเวลาผมหัน เบิ่งก่อนได้สามสิบหกนาทีละ น้องลาทักทายด้วยจ้าสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับผมทักทายทุกคนในห้องด้วยจ้าจ้าปากแดงๆแก้มแดงๆเป็นตาสร้างบอ <laughs> ปากแดงเจ้าของบ้านสวัสดีคุณเพ็ญศรีจ้าอยากคุยนะสันเป็นวันน้องเอวสันเป็นวันน้องกับน้องน้องคุณเพ็ญศรีทักทายน้องเอวสวัสดีด้วยจ้าคุณวิทยาจ้าสันเป็นวันนะครับน้องจากแม่นายนาพาเราเนาะครับเนาะ แล้วครับผมยุบแล้วเหลืองเบิดแล้วครับผมแต่ยังบ่ทัน แห่งเทือครับผมพี่จมได้กินทุเรียนมาเลย <laughs> ยินดีที่รู้จักทุกคนในหนาได้นะครับเนาะพร้อมจับมือแล้วเป็นกำลังใจให้กันไปเด้อครับเด้อยินดีครับจับไม้จับมือไว้คุณศรีสวัสดิ์ครับเด้อจับมือไว้ไปด้วยกันค่ะท่านพี่สังวานเพื่อกันขอโทษขออภัยไว้ณที่นี่ด้วยครับผมอย่าถืออย่าซาเด้อครับผมกับตรงนี้ครับผมขอโทษขออภัยทาง Facebook และก็ เอ ไอ นะครับเนาะเจตนาของผมก็คือพ่อพ่อสุดแสงตานะครับเนาะก็ ผมก็เลยว่าเขาก็เลยเอาเป็นคำเปรียบเปยครับเอามาเปรียบเทียบครับว่ามันกว้างขึ้นทะเลนะครับน้องคอยก็บอกกันเลยดิคุณอนุสรณ์ทักทายจ้าทักทายจ้าคอยสิรับแบบนี้ครับผมสวัสดีด้วยจ้าสวัสดีด้วยจ้านายนาพาเราสาวคนสวัสดีด้วยจ้าคุณอาครับเต้ยังโดนเสียวว่ามันเข้ม <laughs> สวัสดีน้องลีครับหัวใจอีหยังเจ้ามาสีเขียวเขียวจังสั้นสีน้ำเงินจังสั้นแหมขอบคุณหลายๆด้วยจ้าน้องพัดแล้วครับผมยุบแล้วเหลืองเบิดแล้วครับผมแต่ยังบ่ทัน แห่งเทือครับผมพี่จมได้กินทุเรียนมาเลย <laughs> สั่งบ้านเดี๋ยวพี่ส่งจ้ะตามไปบ้านเด้อสันเป็นว่าเบ้ยครับผมดีใจนะครับมีแต่คนจ้องสิไปน้ำเนาะสันเมียนครับผมคนเบาม่วนเพิ่นเยี่ยมชมแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้กันตรงนี่เด้อครับถ่าจะได้ก็ได้ครับผมก็ไปเรื่อยๆครับผมตรงนี้ครับเนาะช่วงเวลาที่เรารอคอยอยู่นี่ก็หลายต้องสวัสดีคุณแววเด้อจ้านั่นแหละครับน้องพร <laughs> น้องพรครับผมน้องพรเด้อครับน้องพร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 จีราพรนั่นเนี่ยครับผมน้องสาวเหนือเด้อห่านครับผมวันที่สิบเจ็ด ครับวันที่สิบเจ็ดครับผมสองอาทิตย์นะครับว่าตอนนี้ก็มื้อนี้วันที่หนึ่งแล้วครับผมก็น่าจะ ย่างเข้าสู่อาทิตย์ที่สามสำหรับบ้านใดที่เปิดบ้านแล้วก็รอการตรวจสอบมาเป็นรอบที่สองนะครับเนาะก็เป็นกำลังแรงใจให้สำหรับคนที่รอตรวจสอบรอบที่สองครับเพราะโดยรอบแรกเขาอาจชะล่าใจนะครับเนาะคอยเป็นมานะครับเนาะเกสังวานคอยว่าจะได้เนาะครับเนาะแมนบอแล้วหายใจหน่อยจ้าผมหายใจทั้งเหงือกตัวคุณปานี้ทักทายได้จากสวัสดีคุณปานี้คุณยายสายจวดจากสวัสดีจาก <laughs> อ่ะเอาว่าไปครับผมเออใครอยู่ดอกกันอยู่ในศีลกินในธรรมกันอยู่ในศีลกินในศีล <laughs> คือปลูกต่อนะครับคืนธรรมชาติให้กับให้อ่าคืนป่าไม้ให้กับธรรมชาติบ่มันคืนธรรมชาติให้กับป่าไม้ดีครับตอนนี้ผมปลูกป่าครับผมปลูกปลูกป่าสังวานข่อยแน่นอนนอนไปเลยจ้าสัมปมานะครับคุณไพนศรีคุณบรรเพ็ญ คนอารมณ์ดีสวัสดีจากคุณพี่สันพมาน้องใจนะครับเนาะก็เปิดบ้านมาเรื่อยๆครับผมอาจจะทักทายพูดคุยกันบ้างเป็นบางครั้งบางครั้งนะครับเนาะว่าจะเปิดแล้วล่ะครับแต่เพื่อนๆก็โทรมาหานะครับเนาะมาทักมาทายให้มาเพิ่มพลังบวกมาเป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับเนาะคุณนายนาพาเราทักทายลุงดุยเด้อจ้าสวัสดีนะจ้าว่าสันพนมานะครับเนาะอดสลาฟังเอาเด้อครับภาษาอีสานกันจ้าสันคุณอ้วนค่ะสวัสดีเช่นเดียวกันจ้าจากอนุสรณ์นะครับเนาะคุณเดือนทักทายเด้อจ้าสวัสดีคุณวิทยานะจ้ายินดีเด้อจ้าที่ได้รู้จักประสันพนดีที่รู้จักทุกคนในนาไรนะครับเนาะพร้อมจับมือแล้วเป็นกำลังใจให้กันไปเด้อครับเด้อยินดีครับจับไม้จับมือไว้คุณศรีสวัสดิ์ครับเด้อจับมือไว้ไปด้วยกันค่ะท่านพี่สังวานเพื่อกันเด้อจ้ายายนางทักทายคุณน้องลิลลี่จ้าสวยสบายสบายเจอกันไหม บ๊ายบายเจอกันไหมครับสอเสือบ่มีข่อยใส่ไฮโรเสยเนาะเล็กๆน้อยๆนะครับนอกจากเปิดบ้านพูดคุยทักทายเพิ่มพลังบวกแล้วก็เป็นพลังใจให้กันไปเรื่อยๆครับผมตัวนี้นะครับนอกจากทำหน้าที่ของเขาไปก่อนครับผมช่วงนี้ครับเนาะเป็นช่วงผมไฮเก้สังบ้านทักทายคุณอ้วนสวัสดีเด้อจ้าคนบ้านเดียวกันว่าซานว่าสั้นเป็นวันนะครับเนาะบ่ทักทายเด้อจ้าคุณอ้วนทักทายสวัสดีครับผมนายนะ ขอบคุณจ้าท่าน สวัสดีเด้อจ้านายนาเด้อจากกันซ้อเด้อจ้าจ้าขอบคุณค่ะท่านเป็นวันครับคุณซ้ออ่าคุณ กันได้เด้อครับเด้อหนึ่งคอมเมนต์สองคอมเมนต์พอได้เห็นหน้าเห็นตากันนะครับเนาะยืนยันตัวตนซื่อๆดอกครับผมทักทายกันได้นะครับเนาะคุณสุบันทักทายจ้าเอาเอาเอาเขาลืมมาสั่นเป็นสีขาวแล้วเป็นเป็นตะเบิ้งยักๆเนี่ยกอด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 รัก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 ด้วยจ้าพี่สมมาสั่นพี่เพชรสีข่อยยินดีที่รู้จักเพื่อนๆทุกคนนะจ้าคุณศรีสวัสดิ์ทักทายแล้วก็บอกว่ายิน <laughs> ว่าอะไรนะครับผมสวัสดีน้องแอลครับผมสวัสดีด้วยจ้าอีอีสันพันมานะครับอยากกินทุเรียนมาสั่นผู้ลังพ้นกันเลยนะครับเนาะขอบคุณจ้า คุณนิรันดร์ <laughs> ไปทักทายเจ้าเลยเด้อสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่วันเพ็ญคนงามคนสวยสัมพันธ์มานะครับนะทักทายพี่วันเพ็ญพี่สมคอยทักทายมาละทอนเลยครับผมขอบคุณครับคุณนงรักครับผมมาแล้วครับผมตัวจริงเสียงจริงตัวเป็นๆนงรัก มาให้ สวัสดีพูดคุยยามใบครับผมพูดคุยทักทายยามใบครับผมเขามาเพิ่มพลังบวกเป็นพลังใจให้กันยามใบเด้อครับเด้อข่าวทางใดก็ได้นะครับรักๆนะจ๊ะนายนาพาเรานะครับขอบคุณครับกดไลค์รัวๆมาให้กำลังแรงใจกันเหมือนเดิมครับผมคุณลุงดุยกันเลยนะครับเนาะทักทายน้องแอลก็นะสวัสดีครับผมรักคุณนวลจันทร์ คุณวันเพ็ญมาส่งกำลังแรงใจด้วยจ้าครับผมขอบคุณคุณวันเพ็ญนะจ๊ะไปนำประสัน คุณคุณคุณวันเพ็ญคนอารมณ์ดีทักทายเจ้าด้วยจ้าคุณนายนาพาเราทักทายคุณอ้วนครับผมมาสั่นเพิ่นมาเนาะสวัสดีจ้าสวัสดีนะคะพี่